เห็นแล้วต้องตกใจ vivo X300 Series กำลังเตรียมเปิดตัวให้กับตลาดยุโรป ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้พร้อมกับอุปกรณ์เสริมเลนส์ ZEISS ที่น่าตื่นเต้น อย่างไรก็ตามก่อนที่เราจะลงลังเลอยู่กับการซื้อมาดูกันว่าเครื่องใหม่นี้มีอะไรบ้าง และมันจะเป็นเหมือนเครื่องเก่าหรือไม่ซึ่งเราได้รับข้อมูลจาก vivo ประเทศออสเตรียและสาธารณรัฐเช็กว่า vivo X300 Series จะเปิดตัวในวันที่กำหนดไว้แล้ว พร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นของ vivo X300 Pro ที่มีการเผยแพร่ออกมาแล้วด้วย ซึ่งจะมีสีที่เลือกคือ Dune Brown และ Phantom Black ครับ แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเพียงเท่านั้น เพราะทาง vivo ยังมีการโปรโมท ให้เห็นว่าเครื่องใหม่นี้มีจุดเด่นอยู่ที่กล้องครับ กล้องความละเอียดสูงถึง 200MP พร้อมเซ็นเซอร์ HPB ขนาดเศษ1/1 4 ที่ติดอยู่ในกล้อง Periscope ของ X300 Pro และกล้องหลักของ X300 ทำให้ถ่ายภาพได้อย่างเหมาะสม และสวยงาม และนี่คือจุดที่ทำให้เราเป็นการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นอีกประการหนึ่งคือชิปเซ็ต Dimensity 9500 รุ่นล่าสุดของ MediaTek ที่มีความแรงสูงถึง 32%และมีการใช้ OriginOS 6 เวอร์ชันใหม่ ด้วยทำให้การใช้งานของเครื่องมือถือนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการเปิดตัวในยุโรปทำให้เราเชื่อว่าฝั่งเอเชียของเราเองก็คงจะไม่ไกลแล้วล่ะครับ ถ้าคุณเป็นผู้รอคอยการเปิดตัวของเครื่องใหม่ จาก vivo อยู่ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการเปิดตัวในยุโรปทำให้เราเชื่อว่าฝั่งเอเชียของเราเองก็คงจะไม่ไกลแล้วล่ะครับ ถ้าคุณเป็นผู้รอคอยการเปิดตัวของเครื่องใหม่ จาก vivo อยู่ก็เตรียมตัวรอกันได้เลยครับ ที่มา Gizmochannel https://www.gizmochannel.com/2025/10/19/vivo-x300-series-launch-date-europe/